ออกมาจากหมู่บ้านนี้ บ้านหลังนี้ต่ำ
อืม เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้าย ไอ้ลุงไม่รถไม่ได้มาหลบรถสักหน่อยนะ
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
โอ้มันก็ไหลกำลังไหลล้นเข้าเออ
กำลังมาเนี่ย
กำลังมาอยู่น้ำ
มันท่วม
ไปได้หรือเปล่า
น้ำท่วม
น้ำท่วมครับของจริง ให้เขามาก่อน รถเขาเล็กรถเราใหญ่
รถมันใหญ่ รถเก๋งมาได้ไหม
น้ำกำลังมา ไอ้พวกนี้ก็หลบน้ำมาค่ะใช่ไหม
น่าจะหลบน้ำมา
หลบทางนู้นมาเหมือนกันเนี่ย ไอ้ที่มาฝั่งเราเราก็กลับไปทางเขา
ใช่